จากการตรวจสอบลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะรวมถึงเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกัน และปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปส เข้าไปตรวจสอบสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในซอยงามวงวาน สี่สิบเจ็ด หลังจากที่มีประชาชนร้องเรียนไปยังนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐว่า สถานบันเทิงดังกล่าวมีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด โดยขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพบกลุ่มวัยรุ่นนะครับนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บนเวทีนะครับก็มีการแสดงดนตรี ซึ่งเจ้าหน้าที่ประกาศให้ร้านเปิดไฟนะครับแล้วก็ให้ยุติการแสดงดนตรีเพื่อคัดกรองนักเที่ยว สำหรับการแยกกลุ่มที่อายุเกิน ยี่สิบ ปี โดยมีการตรวจสอบบัตรประชาชนแล้วก็ขอให้มีการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดด้วยนะครับ เบื้องต้นนี้นะฮะพบเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี สามสิบ คนเลยนะครับ แล้วก็พบมีสารเสพติดในปัสสาวะจำนวน สอง คน ส่วนการดำเนินคดีตำรวจก็จะมีการตรวจสอบทางร้านว่ามีใบอนุญาตประกอบกิจการถูกต้องหรือไม่ พร้อมกับมีการเตรียมพิจารณาสั่งปิดกิจการเนื่องจากว่าปล่อยให้มีเยาวชน อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยเข้าไปใช้บริการด้วยนะครับ